ทุกคนแล้วเราก็ได้ชาปู้เอ๋อมาแล้วนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะลินๆให้เพื่อนๆทุกคนได้กินนะคะ นี่
นี่ก็คือพามงมาเก็บดอกไม้นะ เพราะเป็นสวนดอกไม้
ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบนภูทับเบิกเนาะ
ใช่
ก็ถ้าใครผ่านมาก็จะแวะถ่ายรูปที่นี่ก็ได้ น่าจะมีตลอด
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ วันนี้ภูทับเบิกของเราอยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศาเนาะ หนาวมาก
เราต้องไปดูข้างบนว่าข้างบนตอนนี้เราอยู่เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ
เมื่อคืน จุดไอ้นี่จุดสูงสุดยังไม่ถึงหอนาฬิกาของภูทับเบิก
จุดสูงสุด ต้องไปดูว่ามันกี่องศา
เออ ไป
อืม
เราพร้อมที่จะไปดูยังตอน
นี่คือบรรยากาศตอนเช้าคนยังไม่ค่อยเยอะ
ตอนเช้าไม่มีคนเลย
ใช่
เออ
ไปลองเดินขึ้นไปดูกัน
ไปเดินขึ้นไปดูกัน ตอนนี้ของ
ตามข้างทางก็มีของขายนะ มีของกินขายด้วย
ใช่ ใช่เราจะบอก
ถึงจะไม่เยอะ
เออ แต่ถ้าบอกว่าเสาร์อาทิตย์อะจะมีของกินเยอะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาไม่มีเลย
อืม
ตอนนี้ก็เป็นบริเวณทางเดินขึ้น บนหอนาฬิกานะทุกคน มันจะเหนื่อยๆหน่อย นี่ เราเคยมากินร้านนี้ เราเคยมากินร้านนี้
ใช่เขาก็ตอนนี้เขาก็อยากจะกิน
เฮ้ย
ต้มเลือดหมู
เออ น่ากินว่ะ
ใช่ มีโจ๊ก ดูขนมปังดีน่ากินมากทุกคน
เฮ้ย ขนมปังอะไรอ่ะ
ขนมปังไง
อ๋อ ข้าวจี่ปาเต้เวียดนาม
อ่าฮะ น่าลองเหมือนกันนะ นี่มีโจ๊กนะครับ มีข้าวมาให้อาหารตามสั่ง
ต้มเลือดหมู
มีหมดนะทุกคน สองข้างทาง
นี่ก็เป็นโจ๊ก โจ๊กไข่กระทะ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อะแต่เมื่อคืนหนาวมาก
อือฮึ
เรามาพักก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งคืนแบบเย็นมากก็คือเลขตัวเดียวอะ
ใช่ เมื่อคืนนี่หนาวสั่นเลย
ประมาณเก้าองศา แต่ถ้าใครมาแถวภูทับเบิกนะ ก็แนะนำให้มาช่วงเช้านะ เพราะว่าคนไม่มีเลยเนาะ
อืมใช่
คนไม่มีแล้วมันก็จะมีที่จอดรถเยอะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่ต่ออีกคืนใช่ไหม เราก็จะหาที่พักไปพลางๆก่อน เผื่อแบบ มีที่พักอื่นที่น่าสนใจ แต่คิดว่าก็น่าจะเต็มเนาะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะเต็มกันค่อนข้างเยอะนะในวันเนี้ย
ใช่ เฮ้ยเหนื่อย นี่แหละผลจากการไม่ออกกำลังกาย เอาวันนี้เราก็อยู่ที่ภูทับเบิกเนาะ เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมากมายหรอก เพราะว่าบนภูทับเบิกเขาเน้นพักผ่อน
ใช่ ก็เดี๋ยวไปนี่ไง ไปงาน งานปีใหม่
เออ
เดี๋ยวพาไปงานปีใหม่ม้ง
งานปีใหม่ งานปีใหม่ม้งเขาจัดสวัสดีปีใหม่ เราก็แบบมีกิจกรรมของคนม้งอะเนาะ
ใช่ สายๆหน่อยเดี๋ยวค่อยพาไป นะ มีกางเต็นท์ด้วยนะทุกคนนี่เขากางเต็นท์กันด้วยนะ นี่
แต่เราก็ไปดูบนหอนาฬิกากันว่าตอนนี้กี่องศาแล้วที่เราเดินขึ้นมา
ไปขึ้นไป
โอเค และตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาบนหอนาฬิกาแล้วนะ อยู่ที่ สิบเก้า องศา เวลาแปดโมงเช้า โอ้โห
บรรยากาศดีอยู่
บรรยากาศดีแต่มันก็เริ่มร้อนแล้ว เพราะเราเดินเหนื่อยปะวะ
มันก็มี มีหมอกอ่อนๆนะ
ใช่นะ มองไม่เห็นอะไรเลย
อืม
ก็ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น ขึ้นสวยอยู่นะ
มารับแสงเนี่ยขึ้นมารับแสง
มารับแสงตอนเช้า
อืม
<laughs> ให้เบิกบานใจนะทุกคน
อากาศดีขึ้นมาเหนื่อยหน่อยแต่พอเห็นขึ้นมาเห็นแล้วก็
เหนื่อยหน่อย ใช่
สวยงามแหละ
อืม ตอนนี้ในเดือนมกราใช่ป่ะ
อืม
ก็จะมีดอกคล้ายๆดอกซากุระ
อืม
มันเกิดขึ้นก็จะเป็น
แต่มันไม่ใช่ใช่ไหมชื่อชื่อที่เขาเรียกมันอีกชื่อหนึ่ง
ใช่ นู่นน่ะ รอบรอบรอบก็จะเป็นสีชมพูหมดเลย
อ่า
อืม แต่มันคล้ายอยู่นะ มันคล้ายซากุระอยู่นะ
ใช่
ก็เนี่ยก็วัดกันอยู่ที่ สิบเก้า องศา จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะทยอยแบบทยอยมากางเต็นท์เออ
มาเรื่อย
ตรงนี้มันเป็นจุดกางเต็นท์จุดใหญ่
ๆสายๆคนจะเยอะมากอ่ะ
อืม ก็เราจะเดินดูข้างล่างไหม หรือว่าเราไม่เดินแล้วเนาะ
ดูข้างล่างเลย ไม่เดิน
เพราะว่าเอาแค่แบบธรรมชาติ อุ้ยแต่นี่ก็เย็นอยู่นะ แบบจับไปก็เย็นอยู่
อืม เย็นจากเมื่อคืนเนี่ย
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันต่อ
อืมมาโอเค ทุกคน แล้วบนนี้มันก็มีคาเฟ่เล็กๆอยู่ที่หนึ่งที่เขาเพิ่งเปิดใหม่เนาะ ครั้งที่แล้วเรามามันไม่มีใช่ปะก็ได้เลย
กาแฟหม้อดินอ่าแต่ลองเข้าไปดูกัน
กาแฟมาดิน วิวดีมากบอกเลย
ใช่ไป
มาดูนะ
กาแฟหม้อดินพาเข้าไปชิมกัน
เดี๋ยวเราสั่งเดี๋ยวเราสั่งไข่กระทะหรือว่า
เออ ลองดูว่ามีอะไรกิน
ชากาแฟหน่อย
ไป
มีชากาแฟ
มีชากาแฟไหม
อืม
มีโบราณ มีแบบสด
โอ้ย
ลองดูเมนูก่อนนะครับ
สด
สดก็มีนะเรื่องดีป่ะ
อ่า
อือฮึ
อ่าเครื่องเครื่องชงสด
โอ้ สดแค่นี้เองอ่ะ
อ่าฮะ
มีหลาย มี มีประมาณห้าอย่าง
ไปเข้าเครื่องมีเครื่องชงสดเครื่องอันนี้อือ
ใช่ใช่
โอ้
ฮะ
ใช่ใช่เครื่องชงสด
ย
สดไหนสด
นี่ไงมันจะเป็นเมนูเอาไหน
อือฮะ
คาปูชิโน่ลาเต้
เองสั่งเข้าสดอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่เขากินอะไรกันนะคะ
เอาเอาเข้มหรือว่า
เข้มครับเข้ม
นมครับ
เข้มเข้ม
เข้ม
เข้มมีเอสเปรสโซ่กับอเมริกาโน่ครับ
แบบไม่ต้องนอน
อเมริกาโน่ครับ
เอสอเมริกาโน่นะร้อนนะครับ
ครับ
อเมริกาโน่ร้อน
แล้วก็เอาชาไทยค่ะ ชาใต้
ไปกินปะ
มาเอาไหม ชาไทยเย็นหรือว่าเอาเย็นค่ะ
ชาไทย
ชาไทยแล้วก็มีชานี้ด้วยนะ
ชาผลไม้เหรอ
ชาผลไม้ชอบชา ผู้เอ๋อ
ชาผู้เอ๋อสูตรพิเศษนะครับ
ของจีนนะ จีนยูนนานเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
อือฮึ
อันนี้
นี่
อันนี้เป็นผู้เอ๋อเขาจะใส่ใส่อันนี้ใช่ไหม
เป็นชาอร่อยเขามีชาผลไม้ด้วยนะครับ นี่
อยากเห็น โอ้โห ว้าว
ใส่แล้ว
กินแล้วจะนอนหลับไหมอ่ะ
ไม่มีคาเฟอีนครับ
อ๋อเหรอ
ไม่มีคาเฟอีนนะ
โอ้ยเดี๋ยวอากาศดีๆเนาะสดชา นึกว่าอยู่น่าน อืม
กลิ่นหอมไหม
แล้วก็ปลูก
หอมแบบหอมแบบเก่าๆอะครับ
หอมเก่าๆ
มันจะเป็นแบบ
อืม น่าจะอย่างนี้สักอันนะ ดีมากเลย
ถ้าหอมนี่ต้องทาผลไม้หอม
ชาผลไม้มันจะหอม
อ๋อ
อือหือ
แล้วรสชาติ
หอม
อันนี้รอเดือดก่อน
อะไรอ่ะ
อันอันนี้จะไม่เคยเจอที่ไหนชาผลไม้แต่ยังเคยเจอ
อ๋อเหรอ
อือหือ
อ๋อ
อืม
เอาเขาขายเหรอสัตว์ห้าเหรอ
นี่
ไม่ใช่หรือว่าหม้อละสามสิบห้า
ว้าว
มุมสวย
มีตาละห้าสิบห้าสิบ
มุมดีมาก
มุมสวยมาก
ไป
ว้าว ทุกคนแล้วเราก็ได้ชาผู้เอ๋อมาแล้วนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะลินๆให้เพื่อนๆทุกคนได้กินนะคะ นี เดี๋ยว
อืม
อืม
สูงสูง อ่าอีกอ๋อ
นี่ อ
อื
ื
ม
ม อันนี้ตกตกกาละห้าสิบบาทนะโหได้เยอะอยู่นะ
ใช่ เยอะเยอะ
หนาวหนาวนี่
จิบชาร้อนๆอืม
หนาวหนาวนี่กินได้เลยนะเนี่ย ว้าว
ลองสิลองเสิร์ฟดิ เสิร์ฟมาลีโอชิม
เดี๋ยว
ชิมชากินแล้ว
ชาฟูเอ๋อ
ใช่ อ่ะดูที่เป็นยังไง
ลองชิมดิ
ค่อยๆจิบ
หอมร้อนจริง
เอาสิค่อยๆจิบเด้อ อืมร้อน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 ค่อยๆจิบค่อยๆจิบ
อืม
วางดูดิรสชาติเป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม ยังยังไม่ได้ชิม ลีโอรสชาติเป็นยังไง
ร้อนอยู่อ่ะ
มันหวานไหมไม่หวานแล้วมันชา หอมไหมหอมปะหอมหอมเนอะโอเค
ชาจืดแต่หอม
อ่าเป็นไงบ้างหอมไหม
หอมมาก
อืม
สดชื่น อืม
หอม
อืมหอมนะ
อืม
ได้ความหอม เขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยเห็นตามท้องตลาดทั่วไป <coughs> ถ้าเกิดว่า ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหาซื้อได้ที่ไหนแต่ที่นี่เขามีเออที่ภูทับเบิกมีนะชาฟูเอ๋อของจีนยูนนานแต่
เนี่ยซื้อที่เนี่ยอ่ะที่นี่เขามี อืมเขาบอกหายากใช่ไหม
มันก็หอมนะใช่หายากก็คือก็จะมีสองแบบก็คือชาผลไม้ชาผลไม้อะอาจจะแบบเคยกินแล้วแต่หอมแต่อันเนี้ย
อ่าฮะ หอมอืม หาง่ายหาง่าย
อืมแต่อันเนี้ยก็คือ
แต่ฟูเอ๋อฟูเอ๋อ
ฟูเอ๋อก็คือมันก็หอมนะ
นะเขามีแบบเป็นแผ่นใหญ่กับเป็นแบบเม็ดเนาะชงได้เลย
ใช่ ถ้าถ้าถ้าเป็นก้อนใหญ่ก็สามพันนะแต่ถ้าแบ่งเขาแบบมีแบ่งขายก็สามร้อยห้าสิบ
อืม เป็นชุดไม่ใช่เหรอเขาบอกชุดนั้นสามร้อยห้าสิบ
อ่าใช่ก็ถ้าเป็นก้อนถุงใหญ่อ่ะ
หรือว่าถุงเดียว อ่าฮะ โอเค
ก็ได้อยู่นะ
ค่อยๆจิบไป เขาจะเอามาจิบกับกาแฟเขา
อืม
เอามาให้เขาเดี๋ยวนี้
นี่อันนี้ของตัวเอง
นี่ของเขา
อืม
โอเค
โอเค
ไป เขาดื่มด่ำกับธรรมชาติก่อนเนอะ
ใช่
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงงานปีใหม่ม้งแล้วนะครับทุกคน นะครับ ตอนนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของตลาดม้ง
เนาะ
อ่าเป็นงานปีใหม่นะครับเขามีจัดงานเราก็เลยเพิ่งมาถึง
ใช่
เราก็เลยจะมาดูกันว่าเรามาถึงเมื่อวานนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าวันนี้มีเขามีอะไรบ้างเขาจัดอะไรกันบ้าง
เออ แต่ม้งจริงๆคือใส่ชุดพื้นเมืองเลยอะ
ใช่ใช่เขาใส่ชุดพื้นเมืองเลยนะ
ชุดม้งเลยอะน่ารักมาก
นี่นี่นี่ดูดูดูน้องน่ารักไหมดูดูดู
เออ น้องน่ารักอะ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
อืมไม่ยอม
แล้วเราก็มาถึงงานมงแล้วนะคะ เป็นวันปีใหม่ของที่นี่เนาะที่ภูทับเบิกนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย น้องๆ น้องๆน่ารักมากเลยอะแต่งตัวแบบว่าเออพื้นเมืองของชาวมงอะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
นะ น้องๆน่ารักมากนะครับดูนะ
เออเข้าไปดูข้างในไหม
น้องน่ารักมากแต่งมงป่ะไปดูเราไปดูดูข้างในกัน
เข้าไปดูข้างในกัน
นะครับ
ข้างในก็จะเป็นชาวมงหมดเลยนะ ก็อยากจะไปดูเหมือนกันว่างานปีใหม่ของเขาอ่ะเขาจะเป็นแบบ
ใช่ เนี่ยเขาก็มีละเล่นด้วยนะการละเล่นอะไรของเขาด้วยเนี่ยเห็นไหมไปดูกัน เห็นไหมครับ
น่ารักอ่ะ แล้วเราจะรู้ไหมว่าเขาเล่นอะไร
น่ารัก ไม่รู้ก็ต้องดูว่าเขาเล่นอะไรกัน
ถึงแม้เราจะไม่รู้แต่มันก็น่าคิดว่าน่าจะสนุกอยู่นะ
นะฮะ ใช่ นะครับเขาก็แต่งตัวเป็นชาวม้งกันนะเขาจัดงานปีใหม่กันนะทุกคนดูดิ
แล้วเราจะเดินเข้าไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดินอยู่แค่ตรงนี้ก็ได้นะเขาก็โยนละเล่นเกณฑ์เป็นเกณฑ์ละเล่นนะทุกคนดูนะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมน่ารักมาก
น่ารักมากนะ ชวนให้เราเนาะชวนให้เรามาเที่ยวงานปีใหม่เขา
ชวนให้เรามาเที่ยวงานปีใหม่ของเขาอ่าฮะ
เนาะทั้งๆที่แบบว่า คือเป็นใครก็ได้ที่มาที่นี่เนาะเราก็แบบชวนมาดูว่า
ใช่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนจากกรุงเทพหรือคนจากจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะ
เออ เออเนี่ยดีมาก
เขาก็บอกเออมาที่มาที่วันนี้วันสุดท้ายนะอะไรอย่างนี้ นะครับเขาก็มาดูการละเล่นกันล่ะว่าเขาเล่นอะไรกันก็โยนลูกส่งกันไปส่งกันมาซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าประเพณีคืนนี้คือประเพณีอะไร
ใช่
เนาะว่าเขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นหนุ่มสาวนะอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้หญิงนะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกเราด้วยแล้วกันอะไรประมาณนี้
ทันเปล่า ก็ภายในงานเขาจะมีแบบว่าคือเด็กๆน่ารักมากแล้วก็แบบใส่ชุดมงทุกคนส่วนมากอะเนาะส่วนมากเขาก็แบบเหมือนเป็นงานแบบว่า ประเพณีเขาอะเนาะ ก็จะจัดเต็มนะ
ใช่เขาจะเต็มเลยนะแต่ละคนนะเห็นไหม
นี่น้องน่ารัก
แต่งตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ส้นสูงประมาณห้านิ้วได้
<laughs> ดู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 ใส่ส้นสูง
โอ้
นะมันอันนี้เป็นความน่ารักแบบแบบมงมงแบบ
และและ เออและที่ชอบคือเครื่องหัวเขาอะเครื่องหัวเขาแบบ
แบบคน อ่าฮะ
เออน่ารักอะอยากใส่บ้าง
อ่า น่ารักทั้งนั้นเลยดูดูดูคนนั้นดูคนนั้นคนนั้นคนนั้นน่ารักนะ
โอ้ น่าจะเป็นเหมือนการแสดงของเขาอะ
จะเป็นเหมือนมงเกาหลีอะแต่งแบบเหมือนเหมือนมงเกาหลีอะ
เออเออดูดูน้องคนนี้ดิ
ที่นี่ภูทับเบิกนะครับภูทับเบิกนะครับเราไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนะครับเราอยู่ภูทับเบิก
แล้วอากาศโคตรดีบอกเลย
ใช่เย็นมาก
มกรานี่คือแบบอากาศหนาวมาก
ใช่แล้ว
ก็อาจจะแบบว่าปีละครั้งของเขาอะเนาะก็เหมือนกับเรานั่นแหละปีละครั้งของเราแล้วก็สนุกจัดเต็ม
ใช่ ใช่ อ่าฮะนี่เรามานี่ในช่วงที่เขากำลังจัดงานปีใหม่พอดีและเป็นวันสุดท้ายพอดี
ทุกอย่าง เออ ใช่ก็เป็นแบบนั้นแหละ ประมาณนี้เนาะงานของคนม้งที่นี่
อือฮึ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานนะก็จะมีแบบว่าเหมือนเหมือนแบบว่ามาแต่งตัวประชันกันว่าใครสวยใครน่ารักอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ก็เนี่ยก็ก็ก็มีมันมีประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวก็เราก็ไปตรงอื่นต่อไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเราก็จะไปตรงอื่นต่อนะครับเพราะว่าเราจะอยู่ที่เนี่ยอ่าสามวันสองคืน
เป็นทริปสามวันสองคืนของเราที่ภูทับเบิกปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะทุกคน
ใช่แล้วไป
ร้อนมาก แต่ก็มีความเย็นอยู่
ใช่เย็นเย็นแหละเย็นเพราะว่าตอนคืนมันหนาวมากนะ ใช่ไหมประมาณประมาณโดยประมาณที่
ได้ตัวเดียวอ่ะ
ที่คนพื้นที่บอกก็ประมาณหกหรือเจ็ดองศาอะไรประมาณเนี้ย
ใช่สำหรับอาทิตย์นี้นะอาทิตย์ที่ กลางเดือนเนาะอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วันที่สิบเก้ามกราเนี่ยเรามาวันที่สิบเก้ามกราก็จะได้ความฟินของอากาศเย็นมากแล้วก็แต่ถ้าเป็นของเรื่องหมอกนะ
อ่าฮะอันนี้อันนี้อันนี้เดือนอะไรเดือนอะไรมกรามกราอ่าฮะ อืม
ไม่มี นอกจากฝนตกเนาะถ้าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเราก็จะเห็นหมอกเต็มที่อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูตรงตรงที่อื่นต่อจากเมื่อกี้เนาะที่เราไปดูแบบว่าวันปีใหม่ของชาวมงเนาะแล้วตอนนี้เราก็คือเรามาวัดป่าภูทับเบิกนะก็เป็นช่วงปีใหม่พอดีเนาะเราก็อยากจะมาไหว้เพราะเราไม่เคยขึ้นมาที่นี่เลย
อืม ที่นี่วัดอะไร
วัดป่าภูทับเบิก
วัดป่าภูทับเบิกนะครับ
เออ เราก็เคยเคยเคยขึ้นมาแล้วแต่ขึ้นมาไม่ถึงเพราะว่าคนเยอะมาก ครั้งนี้ก็เลยได้ขึ้น เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาด้วยนะเราก็ได้แบบว่ามีที่จอดรถแล้วก็รถแบบไม่ติดกันยาว ก็เดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่าวัดป่าภูทับเบิกเป็นยังไงนะเพราะเราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยู่บริเวณรอบๆที่พักเนาะรอบๆข้างล่างตามเขาอะไรเงี้ย จะเห็น เจดีย์ของเจดีย์ของวัดนี้นะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูกันว่า วันนี้จะมีลักษณะประมาณไหนเนาะแต่ตอนเนี้ย เดินขึ้นเขาอีกแล้ว
<laughs>
เดินขึ้นเขาอีกแล้วค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไกลหรือเปล่าแต่ว่าก็ไกลไหม
ก็ก็น่าจะสูงอยู่อ่ะก็สูงอ่ะยังไม่เห็นเจดีย์เลยอ่ะ
เออ น่าจะสูง สูงมากด้วย แล้วก็อันนี้ก็เป็นวัดที่มีที่เดียวเนาะบนนี้ แล้วก็สูงที่สุดด้วยนะ
ใช่
น่าจะใช่ เพราะว่าเวลาใครพักที่ไหนเนี่ยก็จะเห็น วัดนี้
เพราะอันนี้อยู่ยอดเขาแบบอยู่เขาไหนก็จะมองเห็นเลยนะ
ใช่อยู่เขา อากาศดี
เห็นยอด
อากาศดีมากเลยอะ ดีแบบว่า เหมือนเหมือนเปิดแอร์นอนอยู่ที่บ้านนะ
ใช่ ไม่มีเหงื่อเลยนะถึงจะเหนื่อยแต่ก็ไม่มีเหงื่อ
ไม่มี อืมใช่ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะเป็นแบบไหน สวยไหมแล้ววิวอ่ะ สวยไหมถ้าเราจะมองไป เหนื่อย เหนื่อยมากเลย
ไปเดินขึ้นไปสู้
แต่สวยนะเนี่ย อ่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เอ่อ
ๆสวนต้นไม้
บทสวนต้นไม้อะค่าเข้าชมก็คือคนละยี่สิบบาท แต่ถ้าอยากได้ความสวยงามหรือว่าใส่ชุดมงอันนี้นะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็
อืม
ถ่ายให้เต็มที่เลยนะ ก็จะได้ทั้งวิดีโอได้ทั้งรูปนะ <laughs> อันนี้ก็พิกัดก็คืออยู่บนภูทับเบิกแหละระหว่างทางเนาะเขาก็จะมีให้เช่าชุดนี่
อืม อืม
มีพอให้นะก็คือแต่งตัวได้ตามสบายเลย แล้วก็ที่สำคัญคือวิวดีมาก
อืม
แพนไปด้านหลัง
อืม
นี่ ด้านหลังคือวิวดีมาก แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่า สวยอะแล้วก็อากาศเย็นด้วยนะก็จะประมาณนี้เลย
อืม
ถ้าเกิดว่าแบบ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะ ถ้าใครอยากได้แบบว่า อยากได้ความเป็นมงอะเนอะ ก็จะประมาณนี้เลย
แต่เสื้อผ้าเขาสวยนะสวย
น่ารักอะเออเสื้อผ้าเขาเยอะมาก ชุดจริงๆชุดน่ารักทุกตัวเลยอะแล้วก็แบบ ถ้าใครอยากได้แบบไหนก็ก็มีหลายสไตล์เนาะมีทั้งกระโปรงสั้นกระโปรงยาวก็เลือกเอา แต่เรายังไม่เคยใส่ชุดมงนะเราก็เลยแบบเอออยากลองดูว่า
อืมว่าเป็นยังไง
ชุดมงเขาใส่ยากไหมใช่ปะจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเนาะ
ไม่ยาก
จริงๆไม่ได้ยากเลย แล้วก็ที่เขาบอกว่าชุดมงอะชุดหนึ่งแพงมากนะ
อือฮึ
เพราะว่ามันต้องทำด้วยมือ
ใช่
แล้วชุดหนึ่งอะอย่างอย่างชุดเนี้ยก็ประมาณห้าพัน
อือฮึ
ห้าพันบาทเราก็โห แล้วก็เป็นแบบมุมให้ถ่ายรูปแล้วก็แบบได้สัมผัสธรรมชาติจริง ๆ ของชาวมงอะเนาะชาวมงก็ส่วนมากเขาก็อยู่บนเขากัน
เออ ใช่
ทองอันนี้
อันนี้ก็คือพามงมาเก็บดอกไม้นะ เพราะเป็นสวนดอกไม้
ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบนภูทับเบิกเนาะ
ใช่
ก็ถ้าใครผ่านมาก็จะแวะถ่ายรูปที่นี่ก็ได้ น่าจะมีตลอดตลอดเวลาเนาะ
อืม อืม นะอันนี้เราก็เจอสาวม้งอีกคนหนึ่งนะสาวม้งอีกคนหนึ่งชื่อชื่อชื่อน้องเวียนะ
ไหมคะพี่
น้องเวียแนะนำตัวหน่อยนะ อันนี้น้องใหม่
สวัสดีค่ะ
เออน้องเวียนะเออ
ชื่อเบียร์ค่ะ
นะครับสวยวิวสวยที่นี่
วิวดีอ่ะวิวดีมากเลยอ่ะเนาะก็การถ่ายรูปของเราก็จะประมาณนี้แหละ มีแค่บริเวณนี้ก็เลือกมุมเอาบางที
อือฮึ เลือกมุมเอาที่สวยๆเอา
บางทีเราถ่ายออกมาก็สวยอยู่นะบางรูปอะบางรูปบางมุมก็สวย
อ่าฮะ ใช่ ถูกต้อง โอเค
อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ คลิปหน้าเราไปที่ไหนคอยติดตามนะคะ บ๊ายบาย